พบกับเจ๊โอช่องออมแอนเปออมได้ใช้เพลินค่ะ ใน อี พี นี้เรามาเจาะว่าทำไมถึงแนะนำทำประกันสุขภาพผูกกับประกันชีวิตเสริมด้วยโรคร้ายแรง หนึ่ง. ประกันสุขภาพแบบเดี่ยวมีโอกาสโดนเพิ่มเบี้ยหรือยกเลิกปีต่อได้ แต่ถ้าทำพ่วงกับประกันชีวิตไว้เป็นการล็อกความเสี่ยงไว้ตั้งแต่ที่เริ่มทำ สอง. แนบการชดเชยโรคร้ายแรงไว้เพราะโรคหนักๆค่ารักษาหลักแสนหลักล้าน เงินชดเชยโรคร้ายแรงช่วยปิดรูรั่วเงินก้อนหายได้ดีมาก สาม. วงเงินค่ารักษาแบบเหมาจ่าย สามารถเลือกความคุ้มครองเริ่มต้น สองแสน ถึง ห้าแสน บาท ก็เอาอยู่สำหรับเคสทั่วไปในปัจจุบัน หลายคนไม่ซื้อประกัน โอ พี ดี เพราะแพงมากทำให้ทุกครั้งที่เจ็บป่วยไม่ต้องนอนโรงพยาบาล เราควักเองหมด
เงินสดฉุกเฉินจึงต้องเตรียมไว้ สามถึงหก เดือนของรายได้เพื่อสำรองเงินกับเรื่องเจ็บป่วยเบาๆแบบนี้ บางคนจ่ายเดือนละหลายๆพันโดยไม่รู้ตัว
สุดท้ายนี้เจ๊ย้ำว่าถ้าเราไม่เริ่มต้นวางแผนตั้งแต่วันนี้ ค่ารักษาพยาบาลที่พุ่งขึ้นปีละ สิบสี่เปอร์เซ็นต์จะกลายเป็นของฟุ่มเฟือยเอื้อมไม่ถึง วางแผนประกันสุขภาพอย่างมืออาชีพ คือการปกป้องเงินออมเงินลงทุนให้ปลอดภัย ชอบเรื่องเมาท์ดีๆ มีสาระแบบนี้กดติดตามกันไว้นะคะ